ยี่สิบ เคล็ดลับดีๆในชีวิตที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้มาดูกันคุณรู้อะไรบ้าง หนึ่ง เวลาทำแกงหากมีน้ำมันมากเกินไปเพียงใส่น้ำแข็งลงในจวักจุ่มจวักลงในแกงแล้วหมุนไปมาน้ำมันจะถูกดึงออกมาหลังจากการทำความเย็น สอง ฝังมะม่วงลงในข้าวสารก็สามารถสุกได้เร็วขึ้น สาม เสียบตะเกียบลงในมันเทศคุณไม่ต้องกังวลว่าจะบาดมืออีกต่อไปเมื่อปอกเปลือกแบบนี้ สี่ เพื่อนๆที่ชอบกินข้าวเหนียวแต่ไม่รู้วิธีห่อวิธีนี้สะดวกและรวดเร็วเตรียมขวดน้ำแร่ห่อแบบนี้ทำเองที่บ้านตามความต้องการของคุณไม่เพียงแต่เรียบง่ายและสะดวกเท่านั้นแต่ยังสะอาดและถูกสุขลักษณะอีกด้วย ห้า บรรจุกุ้งลงในขวดน้ำแร่จากนั้นเติมน้ำให้เต็มปิดฝาให้แน่นแล้วนำไปแช่แข็งในตู้เย็นมันไม่เน่าถ้าคุณเก็บมันไว้แบบนี้เป็นเวลาหนึ่งปีหก หุงข้าวเปียกเป็นโจ๊กเพียงวางขนมปังไว้ด้านบนอุ่นอีกครั้งเป็นเวลาสองนาทีความชื้นถูกดูดซับโดยแผ่นขนมปัง เจ็ด หักแยกยาจุดกันยุงตามวิดีโอจะไม่ทำให้หักเป็นชิ้นอย่างแน่นอนคุณจะเห็นได้ว่ายาจุดกันยุงทั้งสองแผ่นถูกแยกออกจากกัน แปด จะทำอย่างไรกับน้ำมันดำที่เหลือจากการทอดที่บ้านผสมแป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำหนึ่งช้อนคนให้เข้ากันนำลงไปทอดจนแป้งแข็งตัวจะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกในน้ำมันได้อย่างเต็มที่แล้วนำออกมาดูว่าน้ำมันใสหรือไม่ เก้า ต้มน้ำแล้วลวกจวักก่อนจากนั้นทาน้ำมันให้ทั่วจวักตอกไข่ใส่และต้มจนแข็งต้มในน้ำต่ออีกสองนาทีไข่ลวกพร้อมแล้ว สิบ กระเทียมจะงอกง่ายการเติมเกลือและใบชาจะยับยั้งการเจริญเติบโตของกระเทียมใส่ถุงพลาสติกซีลเก็บความสดได้นานกว่าครึ่งปี สิบเอ็ด แตงโมที่ทานไม่หมดแบคทีเรียสามารถแพร่พันธุ์บนแตงโมได้ง่ายเพียงใส่กระเทียมสองชิ้นแล้วห่อด้วยพลาสติกแรปสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งสัปดาห์ สิบสอง ตัดเอาส่วนบนของขวดเปล่าเจาะรูที่ฝาเสียบหลอดใส่ถุงเก็บความสดชี้ไปที่ปลายเครื่องเป่าผมเปิดเครื่องเป่าผมเพื่อสร้างบรรจุภัณฑ์สูญญากาศ สิบสาม เนื้อแช่แข็งมักจะละลายยากเพียงเติมเกลือและน้ำส้มสายชูเทน้ำอุ่นลงไปแล้วแช่ไว้สามนาทีเนื้อที่ละลายด้วยวิธีนี้จะมีรสชาติดีและละลายเร็วขึ้น สิบสี่ ใช้กรรไกรจิ้มตรงกลางข้าวโพดนี่คือส่วนที่นุ่มที่สุดของข้าวโพดจากนั้นหมุนกรรไกรข้าวโพดจะแบ่งครึ่งได้สำเร็จแล้วจะแกะเมล็ดข้าวโพดได้ง่ายมากและเมล็ดข้าวโพดที่แกะทุกเมล็ดยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ สิบห้า ซองยาที่กินไม่หมดในคราวเดียวขั้นแรกให้ตัดสองครั้งด้วยกรรไกรจากนั้นจึงเริ่มพับ สองสาม ครั้งจากนั้นนำส่วนที่ตัดมาสวมที่ถุงเป็นการเสร็จสิ้นการปิดผนึก สิบหก เป็นการยากที่จะถอดได้เย็บฉลากของถุงเท้าที่เพิ่งซื้อมาใหม่ดึงปลายได้เล็กๆบนฉลากก็สามารถถอดฉลากออกง่ายได้ สิบเจ็ด หาฟองน้ำล้างจานมาหนึ่งชิ้นลากเส้นตามช่องว่างของหน้าต่างกรีดด้วยมีดตามเส้นที่ขีดไว้นี่คือวิธีทำความสะอาดหน้าต่างอย่างรวดเร็วและหมดจดสิบแปด นี่คือวิธีเปิดถุงกระสอบอย่างรวดเร็วด้านหนึ่งเป็นเส้นเดี่ยวด้านหนึ่งเป็นเส้นคู่ตัดทางขวาโดยหันได้เส้นเดี่ยวเข้าหาคุณแล้วดึงได้แยกจากกันเพียงแค่ดึงก็เปิดออก สิบเก้า เมื่อใช้ถุงกระดาษใส่ของมีค่าหรือของส่วนตัวมักจะกังวลว่าของมีค่าจะหล่นวิธีแก้ปัญหาง่ายๆเพียงลอดเชือกจับทางด้านซ้ายและขวาผ่านกันไปมาแบบนี้กระชับและล็อกเราก็เลยได้กระเป๋าแบบล็อกได้ไม่ต้องกังวลกับการใส่อะไรเข้าไปข้างใน ยี่สิบ บังเอิญใส่เกลือมากเกินไป